สวัสดีครับ จะมาหาแรงภายในชิ้นส่วนนะครับ ในชิ้นส่วนทัดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างจากของข้อ 2 นะครับ จากในรูปนะครับจะเห็นว่ามีแรง 2 ทีกับ 1 ทีนะครับ มาดูจากจุดข้อต่อที่ 5 นะครับ จะมีแรง 2 ทีครับพุ่งไปทางขวา เพราะฉะนั้นต้องมีแรง 2 ทีพุ่งกลับมาทางซ้ายด้วยครับ ส่วนแรงที่ลงข้างล่างจะเป็น 0 ครับ เพราะไม่มีแรงกระทำในแกน y ครับผม มาจุดต่อที่ 6 ข้อต่อที่ 6 นะครับ ก็จะมีแรง 2 ทีครับไปทางขวานะครับ มาจากของไออันที่ 5 นะครับ ที่ไปทางซ้ายต้องมีอันที่ไปทางขวาด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีแรงลงนะครับ แรงลงตอนแรกจะยังไม่รู้ค่านะครับ ต้องมาหาก่อนจากที่เป็น เฉียงๆออกมานะครับ ต้องแตกมุมนะครับผม แล้วก็ไปหาโดยใช้วิธีสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ ไอที่ขนานแนวนอนกับอันบนจะเท่ากับ2นะครับ แรงย่อยจะเท่ากันครับ แล้วก็ไปหา แรงที่ขาดอีกอันหนึ่งนะครับ โดยใช้วิธี h ส่วน3เท่ากับ v ส่วน4นะครับ โดยใช้วิธีสามเหลี่ยมคล้าย ครับผมก็ต้องเป็น2ส่วน2ก่อน2ส่วน3นะครับ แล้วก็เท่ากับ v ส่วน4นะครับ ค่าจะออกมาได้8ส่วน3นะครับ เพราะงั้นค่าตรง นี้ต้องได้8ส่วน3ครับ แล้วก็แรงลงต้องได้8ส่วน3เท่ากันทั้งสองอันครับ เพราะว่าแรงย่อยมันจะเท่ากันครับผม แล้วก็มาอันที่ข้อต่อที่3นะครับ แรงขึ้นจะเป็น0นะครับ แรงที่มาจากทางซ้ายนะครับ แรงไปขวาครับจะเป็น1แล้วก็มีแรงพุ่งกลับมาเป็น3นะครับ เพราะว่า รวมจากของเก่านะครับ จะเป็น2นะครับ2ที่พุ่งไปทางขวากับ1ที่พุ่งไปทางขวาบวกกันจะได้เป็น3นะครับ3พุ่งไปทางซ้ายนะครับ ส่วนใน ตรงที่เฉียงๆนะครับ ใช้ค่าเดียวกันได้เลย เพราะเป็นเส้นเดียวกันนะครับผม แรงลงเท่ากับ8ส่วน3นะครับ ขึ้นเท่ากับลงครับผม ส่วนข้อต่อที่4นะครับ แรงต้องไปทางขวาเท่ากับ3ครับ ซ้ายเท่ากับขวานะครับ จากของข้อต่อที่3แล้วก็มีแรงขึ้นเป็น8ส่วน3นะครับ เพราะว่าจะเท่ากับแรงลงของ ข้อต่อที่6นะครับผม แล้วก็มีแรงลงไปข้างล่างนะครับ เป็น20ส่วน3นะครับ อันนี้ต้องหานะครับ หาจาก ไอ้ที่เฉียงๆจะเป็น ต้องแยกออกมาครับ จะมี3ครับ เพราะว่า แรงย่อยภายในต้องเท่ากันครับ แล้วก็ไปหาไอ้อันที่เป็น4มาครับ โดยการใช้สามเหลี่ยมคลายเหมือนเดิมครับ เป็น3ส่วน3เท่ากับ v ส่วน4นะครับ จะได้ค่าออกมาเป็น4ในทีนี้ก็เอา8ส่วน3นะครับ 8ส่วน3นะครับ มาบวกกับ4นะครับ เพราะว่าเป็นแรงลงเหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็น20ส่วน3นะครับ แล้วก็มาเข้าต่อที่1นะครับ จะมีแรงขึ้นเป็น8ส่วน3นะครับ เพราะว่าต้องเท่ากับข้อต่อที่3ครับที่เป็นแรงลง แล้วก็จะมีแรงไปทางซ้ายเป็น3ครับ เพราะว่า มีจากทางขวา3ครับผม แล้วก็มีแรงขึ้นเท่ากับ4นะครับ ที่เป็นอันย่อยนะครับ ใช้อันเดียวกันได้เลย เพราะเป็นเส้นเดียวกัน แล้วก็มีแรงลงเป็น20ส่วน3นะครับผม แล้วก็มาข้อต่อที่2นะครับ แรงด้านไปด้านซ้ายจะเป็น0นะครับ ขึ้นด้านบนเป็น20ส่วน3ครับผม ขึ้นเท่ากับลงครับผม แล้วก็ลงไปอีก20ส่วน3นะครับ แล้วก็มาเข้าช่วงคำนวณนะครับ โดยการใช้โปรแกรม CCT-TRUSS นะครับ ของอาจารย์สรกานต์นะครับผม นี่ก็เป็นหน้าตาโปรแกรมนะครับผม เริ่มแรกมานะครับ ต้อง กดที่กระดาษเปล่าก่อน แล้วก็มากดที่ อันนี้นะครับ ในการใส่จำนวนจุดต่อนะครับ จะมี6นะครับ จำนวนชิ้นส่วนนะครับจำนวนชิ้นส่วนก็ แต่ละอันนะครับ เส้นแต่ละเส้นนะครับ มีทั้งหมด9นะครับ จำนวนหน้าตัดคือ1นะครับ กดตกลง มาเครื่องมือที่2นะครับ อันนี้นะครับ ใส่พิกัดลงไปครับผม พิกัด x นะครับ จะเป็น0 y เป็น0นะครับ ส่วนจุดที่2จะเป็น3 0นะครับ อันที่3จะเป็น0 4นะครับ อันที่5อันที่4นะครับ อันที่4จะเป็น3กับ4นะครับ อันที่5เป็น0กับ8นะครับ อันที่6เป็น3กับ8ครับ นี่ครับ แล้วก็ตกลงนะครับ นี่ครับ จะได้เป็นจุดข้อต่อนะครับ เป็น1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็มาที่อันนี้นะครับ ผิดอัน อันนี้ครับ ในการเขียน support นะครับ จะมีจุดที่1นะฮะ จุดที่1แกน x อาจจะเป็น support แบบนี้นะครับ จะเป็น1กับ1นะครับ x y นี่นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่2นะครับ จะเป็น0แล้วก็1นะครับ กดตกลงครับ แล้วก็มาที่อันนี้นะครับ ใส่ชิ้นส่วนนะครับ ใส่เส้นของมันนะครับ จะเป็น ชิ้นส่วนที่1นะครับ จะเป็น1 2ครับผม2จะเป็น1 4โอ้ย1กับ4นะครับ อันนี้ก็เป็น1 3อันนี้เป็น2 4อันนี้เป็น3 4อันที่6เป็น3กับ5นะครับ อันที่7เป็น3กับ6 6แกนที่6นะครับ6เป็น3กับ5 7เป็น3กับ6แล้วก็5เป็น5กับ6เอ้ยอันที่8นะครับเป็น5กับ6 5แล้วก็6นะครับ อันนี้เป็น4กับ6นะครับ กดตกลงครับผม นี่ครับ ก็จะได้เหมือนในรูปแล้วนะ แล้วก็อันต่อไปนะครับมาใส่ อันนี้ครับ พื้นที่หน้าตัดจะเท่ากับ50นะครับ อันนี้คือกำหนดมานะครับ ส่วนโมดูลัสยืดหยุ่นนะครับ จะเป็น2ล้านครับ กดตกลงครับผม แล้วก็มาที่นี้ครับใส่แรงนะครับ ก็มี จุดที่3นะครับ จุดที่3จะมีแรงเป็นแรงทางแกน x เป็น1นะครับ แล้วก็จุดที่5นะครับ จะมี แรงเป็น2นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มากดวิเคราะห์เลยครับผม นี่ครับ แล้วกดเริ่มครับ กดออกนะครับ แล้วก็มากดอันนี้ครับ ค่าแรงภายในชิ้นส่วนนะครับ ก็จะได้นี่มาครับ ได้ผลวิเคราะห์แล้วครับ ขอบคุณครับผม